เชื่อว่าหลาย ๆ คนที่ตามข่าวในวงการ eSport ของเกม VALORANT น่าจะทราบถึงข่าวของ Talon Esports ที่มาจากการให้สัมภาษณ์ของ HeadHawk ผู้จัดการทีมในปัจจุบัน รวมถึงการแข่งขันระดับโลกอย่าง VALORANT Champions สองพันยี่สิบสาม ก็เริ่มแข่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ ยินดีทุกๆท่านต้อนรับเข้าสู่ช่อง ROOF Esports กับผม ทรี พี เอส กันอีกเช่นเคยครับ จะขอพาทุกท่านไปดูว่าในช่วงที่ผ่านมานั้นมีอะไรที่น่าสนใจในวงการ eSport ของเกม VALORANT ทั้งไทยและต่างประเทศบ้าง ไปชมกันครับ เรียกได้ว่าเป็นข่าวที่แฟนๆ Talon Esports นั้นคิดไว้แล้วว่ามันต้องมาแน่ๆครับ หลังจากที่ทีมนั้นมีผลงานออกมาไม่ดี ตั้งแต่รอบ Regular Season ไปจนถึงรอบ Last Chance Qualifier จนทำให้ทีมนั้นไม่สามารถไปเล่นได้ในรายการ VALORANT Champions สองพันยี่สิบสาม หลังจากนั้นในรายการ Full Sense Talk ใน episode ที่ สิบสี่ ได้มีการเชิญ HeadHawk ผู้จัดการของทีม Talon Esports ในปัจจุบันมาร่วมรายการด้วย โดยโค้ชโอบิได้มีการถามคำถามว่า Talon ในชุดปัจจุบันนั้นจะเป็นอย่างไรในอนาคต ซึ่งเจ้าตัวก็ได้ตอบกลับว่า ถ้าเป็นความรู้สึกของผม ผมว่าไม่น่าจะได้อยู่กันครบ ทุกคนก็น่าจะรู้สึกอย่างนั้นเช่นกัน พอเราอยู่ในลีก มันก็ต้องมีการปรับเปลี่ยนถ้าทีมนั้นทำผลงานได้ไม่ดี สุดท้ายการเปลี่ยนแปลงต่างๆ ก็ขึ้นอยู่กับเบื้องบนอยู่ดี ตอนนี้รายการ VALORANT Champions สองพันยี่สิบสาม ก็เริ่มแข่งแล้วเป็นที่เรียบร้อยครับ ซึ่งทุกคนก็เห็นตารางการแข่งขันแล้ว และแน่นอนว่าพี่กล้า ซี จี อาร์ เอส ก็รู้ถึงคู่แข่งร่วมกรุ๊ป A แล้วเช่นกัน โดยพี่กล้าได้ให้สัมภาษณ์กับทาง One Esport ว่า จากที่ผมดูทีมในกลุ่มของผม มันเหมือนรวมทีมมามืดทั้ง Edward Gaming หรืออย่าง Crew Esport ที่ทำผลงานได้ชนะศูนย์แพ้เก้าในลีก แต่กลับมาชนะใน Last Chance Qualifier เฉยเลย ส่วน Giant เองผมก็ไม่คิดว่าจะชนะใน Last Chance Qualifier และ Paper Rex เองก็ Underdog มาโดยตลอด แต่กลับได้แชมป์ในโซนบ้านเรา ผมเลยมองว่าก็น่าจะสูสีกันทั้งสี่ทีม คงไม่มีใครเกินใคร อย่างที่บอกไปว่าในรายการ VALORANT Champions สองพันยี่สิบสาม นั้นเริ่มแข่งแล้วเป็นที่เรียบร้อย ซึ่งวันแรกเป็นการเจอกันในกรุ๊ป D ของทั้งสองคู่อย่างทีม Liquid กับทาง Navi และ ดี อาร์ เอ็กซ์ กับทาง LOUD โดยผลสรุปนั้นเป็นดังนี้ครับ คู่ระหว่างทีม Liquid กับ Navi เป็นทาง Navi ที่ชนะไป สองต่อศูนย์ เกม ส่วนอีกคู่คือ ดี อาร์ เอ็กซ์ กับ LOUD ก็เป็นทาง ดี อาร์ เอ็กซ์ ที่ชนะไป สองต่อหนึ่ง เกมครับ โดยในรอบต่อไปของกลุ่มนี้ LOUD ต้องเจอกับทางทีม Liquid ใครชนะจะต้องรอแข่งต่อในรอบ Decider Match และผู้แพ้นั้นกลับบ้านทันที ส่วนคู่ Navi จะต้องเจอกับ ดี อาร์ เอ็กซ์ ใครชนะเข้ารอบ Playoff ทันที ถ้าทีมไหนแพ้จะต้องไปแข่งต่อในรอบ Decider Match และนี่คืออีก สาม กรุ๊ปที่จะแข่งกันในวันที่ แปด เก้า สิบ สิงหาคม ที่จะถึงนี้ครับ จบไปแล้วครับสำหรับข่าวของเกม VALORANT ในช่วงที่ผ่านมา ใครที่ชอบก็ฝากสนับสนุนพวกเราด้วยการกดไลค์ กดแชร์ และกด Subscribe กันด้วยนะครับ ดูแล้วเหมือนลาจะชนะม้า เพราะลาไปก่อนกับผม ทรี พี เอส และ ROOF Esports สวัสดีครับ